สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง Law of Attraction กฎแห่งรักดึงดูดทางช่อง One31 เรื่องราวระหว่างครูใจสลาย ผู้สูญเสียหลานรัก และทนายใจหิน ผู้ผดุงความอยุติธรรม ซึ่งเป็นการหวนกลับมาประกบคู่กันอีกครั้ง ของคู่จิ้นสุดฮอต แจม รชตะ และฟิล์ม ธนภัทรเป็นเรื่องราวของติณห์ คุณครูที่สูญเสียหลานสาวจากอุบัติเหตุรถยนต์ แต่กลับไม่ได้รับแม้แต่คำขอโทษ จากผู้กระทำความผิด ติณห์ทำทุกทางเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับหลานสาว จนทำให้ได้พบกับฌาน ทนายของคู่กรณีที่มีเล่ห์เหลี่ยมรอบตัว ที่พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อเอาชนะและผลประโยชน์ งานนี้เมื่อคนหนึ่งต้องการความเป็นธรรม และอีกคนมองหาผลประโยชน์จากความอยุติธรรม มุมมองชีวิตที่ต่างกันสุดขั้วจะดึงดูดพวกเขาให้ใกล้ชิดกันได้อย่างไร ติดตามชมกันได้ในซีรีส์เรื่อง Law of Attraction กฎแห่งรักดึงดูด ทุกวันเสาร์เวลา 20:15 น.ทางช่อง One31 และรับชมย้อนหลังที่แรกทาง True ID ทุกวันเสาร์เวลา 22:15 น.ออกอากาศวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร เราติดตามรับชมกันได้เลย